สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม,ผมพงพสุนาพรมและรายการ CEO Talk นะครับรายการที่พร้อมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกๆท,ท่านที่ส่งคำถามมาถึงเราแล้ววันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกันนะครับเราไปพบกันเลยดีกว่ากับท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทคิฟรินสกายไลยูนิตี้จำกัดแพทย์หญิงนารินีภับูลครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณหมอครับวันนี้มีนักธุรกิจใหม่ที่คงพึ่งสมัคร ทำธุรกิจกับกิฟฟารีนได้ไม่นานนะครับเขาบอกอ네ัพไลน์เนี่ยก็ดูแลเขาดีนะแตก่ก็สอนเทคนิคการทํางานสอนวิธีการเปิดใจคนสอนวิธีการเล่าเรื่องสินค้าแต่ด้วยความที่เขามือใหม่มากเนี่ยเขายังจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เลยอยากถามคุณหมอว่าคนเวลาจะเริ่มต้นทําธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเขาควรจะต้องวิเคราะห์ตัวเองหรือรู้จักตัวเองอยังไงบ้างคะคุณหมอครับเอาเป็นว่าคุณก็ต้องเริ่มต้นจากการที่คุณมั่นใจนะ ว่าคุณอยากหาเงินนะคะแล้วคุณอยากจะหาเงินในวิธีทางที่สุดจริตและคุณเป็นคนที่สู้และคุณมีความฝันและมีเป้าหมายในชีวิตนี่ข้อแรกก่อนข้อที่2สําหรับคนใหม่นะคะนะคะต้องเรียกว่าแบ,บ่งเป็น2.1กับ2.2ก็แล้วกันคุณต้องมี2ออย่างนี้ข้อแรกก็คือคุณต้องมีขุมพลังของข้อมูลความรู้ค่ะคนะคะคุณต้องมีขุมคลังของข้อมูลความรู้ทั้งเรื่องราวของ ินค้าทั้งเรื่องราวของที่มาของรายได้คุณถึงจะไปคุยกับคนได้ความรู้ทางทฤษฎีเนี่ยที่หมอเน้นว่าคนเราเนี่ยก่อนจะเริ่มต้นทำงานอะไรก็ตามเนี่ยภาคทฤษฎีต้องแม่นยำก่อนนะคะแม่นยำทั้งแนวคิดของกิฟเฟอรีนที่มาของรายได้วิธีการทำงานของกิฟเฟอรีนแผงง่ายๆสินค้าทุกอย่างอันนี้คือขุมความรู้ที่เป็นภาคทฤษฎีต้องมี2.2ก็คือคุณต้องมีใจรักและมีประสบการณ์ของความสุข นกิฟเฟอรีนไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการใช้สินค้าด้วยตัวของคุณเองความสุขจากการเข้ามาร่วมธุรกิจมีเพื่อนร่วมงานความสุขจากการที่คุณอาจจะเริ่มมีไรายได้แม้ว่าจะยังไม่มากนะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วย3อย่างละอย่างแรกก็คือว่าคุณต้องมั่นใจนะว่าคุณมีฝันคุณอยากทํางานคุณอยากมีเงินอย่างที่2ก็คือคุณต้องมีขุมความรู้ทางทฤษฎีและอันที่3ามก็คือคุณต้องมีใจรักใจรัก ในกิฟฟารีนใจรักในสินค้าใจรักในการเข้ามาอยู่ที่นี่เพราะว่าใหม่ไม่มีใครพูดเก่งหรอกค่ะแต่ถ้าพูดไม่เก่งแต่ว่าเมื่อเจอเพื่อนเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังจากประสบการณ์ได้เล่าเรื่องจากความรักที่มีเรามีในใจได้ความชื่นชมที่เรามีในใจได้ใช้สินค้าแล้วดีเล่าได้ทําตรงนี้แล้วสนุกสนุกมีคนดูแลไม่ต้องมีไม่ต้องเสียเงินเลยเล่าได้จริงไหมอันนี้คือแฟกต์ใช่ไหมคะถ้าเกิดข้อถามอาไรลึกๆเราก็หยิบภาคทฤษฎีมาพูดต่อได้ ดอะแปไลน์ line, เนี่ยเขาเขี่ยวเข็นเขาอยากให้คุณเนี่ยเชิญคนเป็นวิเคราะห์คนเป็นแต่ถ้าในหัวเราเนี่ยไม่มีทฤษฎีอยู่ในนั้นเลยเนี่ยสิ่งที่แอปไลน์พูดมาเราก็ทําไม่ได้เมื่อเราเจอปัญหาเราก็วิเคราะห์ไม่ได้แล้วก็จะลังเลไปลังเลมาอยู่สเสมอนะคะเพราะฉันหมอฝากคุณไว้นะคะว่าตั้งสติใี่ดีนะคะว่า คุณต้องการอะไรถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการจริงๆคุณเรียนรู้ก่อนค่ะนะคะให้ภาคทฤษฎีมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ลองใช้สินค้าให้เกิดความรักจริงๆแล้วก็เอาสิ่งที่ออกจากใจเนี่ยไปรเริ่มต้นพูดก่อนแล้วเมื่อเพื่อนมีคําถามอะไรคุณก็เอาความรู้ทางทฤษฎีเนี่ยตอบเขาค่ะดูเหมือนการเริ่มต้นง่ายๆก็คือทําความรู้จักกับสิ่งที่เรากําลังทำใช่ค่ะนะให้เข้าถึงมันให้ได้เขาบอกว่าเวลาเราเข้าใจอะไรจริงๆเนี่ย พูดยังไงก็ตามคนจะเข้าคนจะเข้าใจแล้วเราคิดเราเชื่อ้วยไงแล้วเราคิดเเชื่อแต่เขาบอกถ้าเรายังไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราพูดเนี่ยต่อให้ซ้อมยังไงท่องยังไงตอนเล่าคนฟังก็จะไม่ค่อยเข้าใจถูกค่ะเพราะฉะนั้นความเข้าใจในสิ่งแรกก็คือรู้ก่อนว่าเราทาต้องการจะสร้างรายได้ต้องการจะแนะนําสินค้าไปยังคนรอบข้างเหมือนที่คุณหมอว่านะครับนี้พอเราเราเริ่มต้นทําความรู้จักตัวเองไปละสิ่งที่อัพไลน์แนะนําเมื่อสักครู่นะคุณหมอ การเปิดใจคนคุณหมอมองว่าในในในมือใหม่เนี่ยบางทีเขาว่าจะมีคล้ายๆกับเพิ่งเริ่มต้นเลยยังไม่มีความสําเร็จไปโชว์อันนี้ผมไม่ได้ถามคําถามที่ที่ท่านถามมานะผมถามเองนะครับเวลาเราเพิ่งเริ่มต้นได้เดือน2เดือนเนี่ยไอความสําเร็จเรายังไม่เกิดเนี่ย ตอนเราจะไปไปรีคูตหรือไปไปชวนคนก็ถึง,องบอกไงคะว่ามันต้องมีสายตาของความรักความเชื่อความชื่นชมประสบการณ์แล้วก็หลักฐานอ้างอิงใช่ไหมคะถึงตัวเราจะนั่งรถเมล์ถึงตัวเราจะยังไม่มีความสําเร็จอะไรเลยเนี่ย คุณมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีให้เขาเห็นก่อนได้ไหมเอาเป็นเรื่องของสุขภาพหน้าตาผิวพรรณรูปร่างนะคะแล้วก็เล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีให้เขาฟังเล่าหลักการเล่าความคิดมาว่าไม่ยากนะเพราะกิฟรีินไม่ใช่ของใหม่ของคนไทยนะคะเขารู้จักว่าเราอยู่มาตั้ง19ปีแล้วถ้าเราไม่ดีจริงเราคงไม่อยู่ได้ถึงขนาดนี้เพียงแต่เขาไม่รู้ว่า ดีเทลของเรามันคืออะไรต่างหากใช่ไหมคะจ,จุดนำเสนอก็คือเป็นจุดที่คิดว่าเป็นจุดแข็งของสิ่งที่เรามาทำใช่ค่ะใช่แล้วก็อาจจะยกตัวอย่างได้ว,ว่าได้เห็นคนที่ทําแล้วมันดีตรงนี้ตรงน,รงนี้ตัวเราในเพิ่งทามา2เดือนรายได้อาจจะไม่ชัดเจนนะแต่ที่แน่ๆคือความสุขนะมีแล้วก็พอมีไรายได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเธอว่ามีหรอมีไรายได้เดือนละสองสามพันโดยที่เราไม่ต้องลงทุนลงทุนแค่ร้อยแปดสิบบาท ขนาดยังไม่ได้ทําอะไรมากมายเลยเราก็มีความสุขแล้วเราเป็นความสุขที่เราเป็นเจ้าของสินค้าสินค้าก็ต้นทุนวัตถุดิบดีกว่าต้องเล่าเรื่องเนี่ยค้าปลีกเขาทํายังไงส่วนแบ่งของอไรายได้ของสินค้าที่เราซื้อมาเป็นยังไงและกิฟฟารีมีแนวคิดแบบไหน เธอลองเข้ามาศึกษาเพราะการศึกษานี้มันก็ไม่เสียเงินอะไรอ,อะไรเงี้ยวิธีการเล่าแบบเนี้ยเป็นการเล่าแบบเพื่อนสู่เพื่อนถ้าค,คุณเกรงและคุณคิดว่าการลังจะชวนต้องกําลังเปิดใจต้องกําลังชวนคุณเงืง้องะแน่นอนเลยเพราะคุณใหม่ค่ะครับอ่ะครับได้ข้อมูลกันไปแล้วนะครับอย่าลืมลองเอาไปปรับวิธีคิดแล้วก็ไปปรับวิธีการของเราผมเชื่อว่าเริ่มต้นได้ไม่ยากเลยนะครับ,รบวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและคุณหมอลาไปก่อนพบ กันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ